สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันอังคารที่ เจ็ด เมษายนค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมการจัดงานทอดผ้าป่าสามมิติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้ที่ห้องประชุมสี่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายกล้านรงค์พงษ์เจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในการประชุมการจัดงานทอดผ้าป่าสามมิติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีคณะกรรมการมูลนิธิอนุสรณ์สถานอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงาม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการประชุมโดยมีวาระสำคัญคือรายงานผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา การแต่งตั้งคณะกรรมการจัดงานทอดผ้าป่าสามมิติ รวมทั้งการแบ่งฝ่ายทำหน้าที่ต่างๆ ในวันงาน นอกจากนี้ยังมีการเตรียมความพร้อมและกำหนดการต่างๆ ในการจัดงานทอดผ้าป่าในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้ตามที่จังหวัดจันทบุรีร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนได้ร่วมกันจัดงานทอดผ้าป่าสามมิติ โดยเป็นการนำผ้าป่าผ่านทางบกทางน้ำทางอากาศ ไปที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงาม ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่หก ซึ่งรายได้ก็จะนำไปสร้างทำศาลาและปรับภูมิทัศน์โดยรอบอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงาม โดยในปีนี้ได้กำหนดจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ